ยอดจตุปัจจัยกฐินสามัคคีของวัดสะแลชัยของเขาครั้งนี้
ไหนไกล
ก็เดี๋ยวก็จะได้ประกาศ
เล่น ไกลกันมั้ง
หรือรับทราบอย่างทั่วถึงกันนะครับ
เราหัดไปเด้อหัด ในหมู่เพิ่น บุญขยายอยู่ไกลๆไกลๆห่วงนะ
อยู่ใกล้ๆนะ
เขาก็อยากไอ้นี่
ถ้าใครยังบ่ได้กินข้าวน้ำจำข้าวตอน ครับของกินห้องครัวก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้อย่างลูกไหมกันนะสองคนเนี่ย
ของกินของครบอยู่ที่ห้องครัว
ตัดอะไรก็เลี้ยง
ไปบ่ได้กินข้าวตอนครับเจ้าเชิญ
ว้าต้นเต้าแบบเดียว
หูเนี่ยเฮ้ยนี่เราหูแล้วเดี๋ยวเนี่ยหันแล้ว ดาบเขาเนี่ย
พอเดี๋ยวมันเนี่ยนะ
หนูมาแล้วกัน
เออบอกเฮ้ย ว่าซาล่มซุกไปที่ไหน
ไก่เบี้ยวกลับไม่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องไรพูดไหนเบาดิไม่ผมมาตั้งกล้องไม่
อู้ถึงมาเว็บอู้ถึงมาวันนี้
ล้มร้อยแผ่นนะครับ
แกนี่เป็นยังบะแกนี่เต็มหัดจังจังหัวนะม้วนหัวลบน้อยทำไมอ่ะ
ปล่อยประเพณียี่เป็งนะครับ
เอาพอได้
ไหนเลย
ล้มเดี๋ยวก่อน พยายาม คันบันได ยังกันยังไม่ยังเหงายังเป็นวันเข่า จุดแล้วกันอีกจุดแล้ว
ตัวไหนอ่ะ
เล่นใส่กันเลย
นี่ตัวไหนอ่ะ แม่นมันกะ
มาหลุดหมดน่ะ
นี่จุดบอลกันอีก
พบเหลียงหลุดมัดเขียงบินทิ้งนี่เทพใสอยู่ไหนโอ้เหรอเอากันนะ
บอก
เฮ้ย
หลุดหมดเลยเนี่ยเครื่องบิน
เดาก่อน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 
ใส่
ข้าไหน
ข้าวมาครับเลย
แกนได้จะผมแล้วก็ปล่อยด้วยไม่ชักเสีย เพราะมันก็ไม่แล้ว กลับไปเลยว่าโอ้ยพี่ได้พี่ได้ โอ้ยพี่อย่างพี่จะเอาถึงเข่งเลย
มันแห้งนี้เลยครับคน
พี่นี่แบบมันกินไม่หลายแล้ว
ดู
นี่ไหม
เอาเลยเอาเลย ก็เอาละพัดไปเนี่ยได้เดี๋ยวเราพูดถึงมัน
ดูพอไหนอันผมไม่
บ่
เอาเลยเอาเลย
เอาอันนี้ส่งอย่างส่งบอลลูน
เอาเนี่ยมาตาบะเตอร์บะเดี๋ยวเอาตากตาบะเสียวไป
เอาได้ไหน
ส่งสัญญาณไหนส่งสัญญาณไหน
จะได้โอ๊กที่เมี่ยงมาใส่ขี้ควาย วัวอย่างแก ป่ายุด ไอ้อย่างมาเอาป่ายุด
ลงดึงงานเราอ่ะลง
ไอ้อย่างมาเอาผู้ชุมนุมมาแค่ป่ายุดใส่นะ
หัว คันบันไดพอนะคันบันไดก่อนได้
ดาวแดงงามเนี่ย
ดาวแดงงามเนาะน้ำเงินเอามาสูบเป๊ะ
บินระเบิด บินระเบิดอ่ะ
ไปแล้วครับแปดเหลี่ยมครับ100แผ่น
ฟ้าเดี๋ยวฟ้า ฟ้าพบกัน
กินไงกินไง มึงใจอยู่นี่
หันอยู่คุณจะสูงหรือเปล่า บนน่ะแต่บนน่ะข้าวฟ้าปองจับคนนี้ไปเลย
เย็ด
ทันทีมันนัดมักจะหนีไทยกับงามเลย
บ่ม สะใจ ว้าว
สุดยอดบักควัน ยังไม่ได้
จับสีฟ้า
ออกลง ครับ เดี๋ยวเก็บพี่จะออกลง อันนี้เดี๋ยวเก็บพี่จะออกลง
ตั้งอยู่ เป็นอย่างไง กัด กัด
ลอย ลอย ลอยอ่ะ ดูขาวเลยอยู่ฮัดปุ๊บ
ล็อกมานี่
ใส่เก้าเนาะ
อยู่ฮัดเต็มปุ๊บ
เสียงจะได้
เสียดาย